ฮือฮากันทั้งบาง เมื่ออาจารย์แปลก แอบย่องมาลองวิชาเสด็จเตี่ย งานนี้ฆราวาสจอมขมังเวททั้งคู่ กินกันไม่ลงจริงๆ อาจารย์แปลกท่านเรียนวิชามามาก มีความชำนาญสูง และด้วยความที่ว่าท่านร้อนวิชาอยู่เสมอ จึงต้องอยู่ในแพ แล้วให้แพลอยไปเรื่อยๆ สุดท้ายท่านไม่ยอมเป็นศิษย์สายหลวงปู่เอี่ยม แห่งวัดสะพานสูง ความขลังและเรื่องวิชาของท่านนั้นมีมากมาย แม้ในขณะหลับ มีคนอยากทดสอบว่า ท่านเหนียวจริงไหมตอนหลับ จึงย่องมาตอนท่านหลับ แล้วแอบเฉือนแขนท่านไป3 ที มีดหาได้ระคายผิวท่านไม่ ขอเล่าถึงเรื่องความแปลกของท่านอาจารย์แปลก เรื่องหนึ่งถือว่า เป็นเรื่องเล่าที่แปลกจริงๆ คือเรื่องอาจารย์แปลกกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ว่ากันว่าในคราวที่กรมหลวงชุมพร ได้เข้ามาพำนักที่ตำหนักในกรุงเทพมหานคร ชื่อเสียงของกรมหลวงท่านนั้นโด่งดังมาก โดยเฉพาะเรื่องความขมังเวทของท่าน ที่ไม่เป็นรองใคร เพราะถือว่าเป็นผู้มีอาจารย์ที่ดีเลิศ คือหลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า เป็นอาจารย์ที่เรืองเวท และประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่กรมหลวง ท่านได้เรียนมาหลายวิชา แต่ละวิชาก็ถือว่าสุดยอดทั้งนั้น วันหนึ่งชื่อเสียงความโด่งดัง ของกรมหลวงท่านนั้น แว่วไปถึงหูอาจารย์แปลก ซึ่งลอยเรืออยู่ในคลองพระอุดม อาจารย์แปลกจึงคิดอยากจะลองวิชา กับกรมหลวงสักคราว ว่าชื่อเสียงที่เล่าลือกันนั้น จะเก่งแท้สักขนาดไหน โดยท่านได้เล่าให้ศิษย์ฟังถึงเรื่องที่ท่านจะทำว่า จะเข้าไปเมืองหลวง จะไปขอข้าวลูกท่านหลานเธอกิน หลังจากนั้นอาจารย์แปลกก็ไม่ได้อยู่ที่เรือที่ท่านอาศัย และได้จอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าน้ำวัดสะพานสูง แล้วให้ศิษย์คอยเฝ้าเรือของท่านไว้ ท่านจะไม่อยู่สักพัก ในขณะเดียวกัน ที่วังของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ก็ได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น เรื่องของเรื่องก็คือ ในห้องเครื่องต้น ห้องจัดเตรียมอาหารในวัง ได้มีคนลอบเข้ามาขโมยกินข้าวหัวหม้อ หรือข้าวต้นหม้อ ซึ่งเป็นข้าวที่จะถวายสำรับแก่กรมหลวง เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นในทุกๆมื้ออาหาร ที่จะนำถวายสำรับแก่กรมหลวง และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่หลายวัน แต่ได้มีการปกปิดเรื่องไว้ จนกระทั่งสุดท้ายวันหนึ่งความก็หลุดไป ถึงกรมหลวงเข้า ท่านโกรธมากเป็นฟืนเป็นไฟ ว่าใครที่มาทำกับท่านแบบนี้ ถ้าจับได้ ท่านจะนำไปประหาร กรมหลวงจึงวางแผนตั้งเวทค่ายกล เพื่อดักจับขโมย โจรที่มาขโมยกินข้าวท่านให้ได้ เพราะเวทค่ายกลนี้ ถ้าเป็นคนธรรมดา หรือไม่เก่งวิชาจริงคงไม่รอด โดยที่ทุกครั้งที่ดักจับ โจรดังกล่าวก็หลุดหนีไปได้ทุกที ด้วยมนต์กำบังกายขั้นสูง จนกรมหลวงท่านแทบจะทนไม่ได้ ที่ยังจับโจรดังกล่าวไม่สำเร็จ จึงได้ไปขอวิธีและขอชี้แนะจากอาจารย์ คือหลวงปู่สุข หลังจากที่ได้วิธี ที่น่าจะใช้จับโจรได้แล้ว กรมหลวงท่านก็ดำเนินการวางแผนอย่างแยบยลและเคร่งครัด จนกระทั่งแผนดังกล่าวนั้นได้สำเร็จผล คือจับโจรที่ขโมยกินข้าวต้นหม้อได้ จากนั้นก็นำไปคุมขัง เพื่อให้ปริปากเอ่ยว่าเป็นใคร ทำไมถึงทำอย่างนั้น ขณะนั้นอาจารย์แปลกท่านไม่ได้เอ่ยปากใดๆ แก่ทหารองครักษ์แม้แต่น้อย ท่านเม้มปิดปากอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็พึมพำพึมพำ โดยคำสั่งที่ทหารได้รับมอบมา จากกรมหลวงว่า จะต้องสอบปากคำให้จงได้ ทหารดังกล่าวจึงคิดที่จะใช้วิธีทรมานผู้ต้องขัง อาจารย์แปลก ด้วยวิธีต่างๆนานา แต่ก็ไม่เป็นผล ทั้งมีด ทั้งปืน ไม่ได้กินเนื้อกินเลือดท่านเลยแม้แต่น้อยนิด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนตกถึงตอนค่ำ โจรขโมยข้าวที่หลุดหนีออกไปได้อย่างง่ายดาย โซ่ตรวนและกรงขัง ท่านเป่าหลุดหมด ก่อนนี้ท่านกำบังกาย และก็ได้ลอบเข้าไปในห้องบรรทม ของกรมหลวง แล้วเข้าไปกระซิบข้างๆหูว่า ท่านเป็นศิษย์ของอาจารย์ใหญ่ ผู้เป็นหนึ่งในปากเกร็ด ที่ลอบเข้ามาก็เพื่อแค่จะทักทายท่าน เพราะได้ข่าวถึงเรื่องความขมังเวทของท่าน ท่านไม่ได้คิดจะทำเรื่องใหญ่โตอะไร ต่างฝ่ายต่างมีอาจารย์ดีทั้งคู่ ก่อนอันตรธานหายไป ตื่นเช้ามากรมหลวง ท่านจึงเรียกมหาดเล็กคนที่มีพื้นเพ ในพื้นที่ปากเกร็ด มาสอบถามถึง อาจารย์ใหญ่แห่งปากเกร็ดคือใคร จึงได้ความว่า ผู้ที่ลอบเข้ามาขโมยกินข้าวท่าน ก็คืออาจารย์แปลกร้อยบาง ผู้เป็นศิษย์หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ปากเกร็ดนนทบุรีนั่นเอง สมัยก่อนนั้นผู้มีวิชาของจริง มักประลองวิชากัน และมีความนอบน้อมต่อกัน ส่วนใหญ่พอได้ยินว่าท่านใดมีชื่อเสียง วิชา ลองแล้วไม่ได้กระทำร้ายกันจริง แค่พอให้รู้ในวิชา เพื่อทำให้รู้จักกัน และเคารพซึ่งกันและกัน เกร็ดตำนานกรมหลวงชุมพร ในแง่มุมของไสยเวท กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ถูกขนานพระนามว่าเสด็จเตี่ย เจ้าฟ้าจอมขมังเวท พระองค์มีความสนพระทัย ใฝ่ศึกษาสรรพวิทยาคมต่างๆ จากครูอาจารย์ ทั้งภิกษุสงฆ์ อาจารย์ฆราวาส อภินิหารตำนานเกี่ยวกับพระองค์ มีเขียนเล่าบอกความกันกว้างขวางในโลกโซเชียล แต่ในบางเรื่องราวขาโซ่ข้อกลางไป เนื่องในวันอาภากร 2565 จึงขอรวบรวมเกร็ดเรื่องเล็กน้อยของพระองค์ เพื่อเพิ่มเติมตำนานในผู้ที่สนใจใคร่รู้ หม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากร ผู้ศึกษาค้นคว้าชีวประวัติเสด็จเตี่ย ได้บอกเล่าข้อมูลว่าการสักบนพระวรกรนั้น หม่อมย่าของท่านได้เล่าไว้ ท่านมีรอยสักตั้งแต่พระชนมายุ 23 พรรษา แต่ไม่ได้ระบุว่ามากน้อยแค่ไหน แต่ยืนยันว่าช่วงเวลาการเริ่มต้นการสักของเสด็จเตี่ย นอกจากนี้ยังได้เล่าไปถึง การเรียนวิชาของพระองค์ท่าน กับครูอาจารย์ที่มีระบุไว้ว่า การเรียนวิชากับหลวงปู่สุข และหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอก จะร่ำเรียนกันในเวลากลางคืนจนรุ่งเช้า ภากรสุภชลาไสย บุตรของหม่อมเจ้าจารุพัตรา พระธิดาในกรมหลวงชุมพร กับหม่อมกิมได้เล่าถึงเขียดดุจพิษ เครื่องรางที่เคยเห็นน้อยมาก ซึ่งแม่ของท่านรับมาจากกรมหลวงชุมพร ในสมัยหนึ่งพักอาศัยในย่านหัวหมาก ในช่วงเวลาแบบมันนี้ และมีบ้านว่างอยู่ จึงมีฝรั่งมาขอเช่าอาศัย พร้อมกับมีแม่บ้านชื่อนางสมมาทำงานด้วย วันหนึ่งนางสมแม่บ้านเกิดถูกตะขาบกัด และแถวนั้นก็ไม่มีโรงพยาบาล ฝรั่งมาถามหม่อมเจ้าจารุพัตราจะทำอย่างไรดี หม่อมเจ้าจารุพัตราจึงบอกบุตรชาย ให้ไปเอาเขียดดูดพิษของเสด็จตามา จากนั้นก็ทำการจุดธูปเทียน บูชาบอกกล่าวกรมหลวงชุมพรให้ส่งมาช่วยรักษา จากนั้นก็นำเขียดเครื่องรางครั้งแรกปักพิษ ครั้งที่สองปักบนแผล ที่น่าแปลกคือตัวเขียดดังกล่าวตั้งตัวตรงแนวขวาง เสมือนกำลังดูดพิษจริงๆ เพราะผู้บาดเจ็บก็บอกว่าดีขึ้น และจนพิษถูกดึงออกมาจนหมด สำหรับเรื่องราวที่ได้รับการกล่าวขานอีกเรื่องคือ ปั้นเหน่งย่านาค ยืนยันว่ามีอยู่จริง มีพระญาติผู้ใหญ่หลายคนยืนยันว่า เสด็จเตี่ยเคยนำปั้นเหน่งในตำนานนั้นมาไว้ที่วังนางเลิ้ง แต่ใครจะนำมาทูลถวายหรือได้มาแต่ที่ใดไม่มีข้อมูล วัดนางเลิ้งนั้นเสด็จเตี่ยมีห้องสองห้องที่เกี่ยวข้องกับไสยเวทของพระองค์ หนึ่งคือห้องพระ สองนั้นคือห้องเลี้ยงผี ซึ่งคาดว่าปั้นเหน่งน่าจะเก็บไว้ที่ห้องนี้ ภายหลังปั้นเหน่งได้ตกทอดไปยังพลเรือเอก หม่อมเจ้าคันชิตพลอาภากร จากนั้นทางพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพร หรือพระองค์ชายกลาง ได้ส่งขอปั้นเหน่งดังกล่าว ก่อนที่จะทราบว่าทุกวันนี้ตกทอดไปที่ใด นอกจากนี้ด้วยความที่เสด็จเตี่ยท่านเชี่ยวชาญในเรื่องพุทธาคมไสยเวท และทรงสั่งสอนพระโอรสธิดาให้มีความกล้าเข้มแข็งทำให้พระองค์เข้าไปเกี่ยวข้องกับการประหารชีวิตในคดีสำคัญ อย่างบุญเพ็งหีบเหล็ก โดยพระองค์พาพระโอรสธิดาไปดูการประหารชีวิตครั้งนั้น เพื่อไม่ให้มีความเกรงกลัวในจิตใจ และในขณะที่การประหารกำลังดำเนินไป เพชฌฆาตไม่สามารถลงดาบปลิดชีพบุญเพ็งได้ กรมหลวงชุมพรที่ทรงทอดพระเนตรอยู่ จึงทรงดำเนินเข้าไปหาบุญเพ็งและตรัสว่า ถ้ามีของขลังอะไร ก็ขอให้คายออกมา ตัวทำผิดก็ต้องได้โทษ ซึ่งบุญเพ็งก็ยินยอม ที่จะคายของที่อมไว้ในปาก ซึ่งในความเป็นจริง สิ่งที่บุญเพ็งคายออกมานั้น คือพระรอด ไม่ใช่พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า ตามที่เข้าใจกันมาโดยตลอด นอกจากนี้ สำหรับเรื่องราวการบูชาเสด็จเตี่ย ได้บอกกล่าวไว้ การไหว้หรือสักการะกรมหลวงชุมพรที่ถูกต้องที่สุด นั่นคือห้ามถวายหมู เพราะกรมหลวงชุมพรท่านไม่โปรดเสวยหมู แต่จะทรงโปรดเป็ดย่าง มัตตบะ ข้าวแช่ หรือพวกอาหารฝรั่ง ดังนั้นจึงขอให้เข้าใจกันใหม่